วันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์ป สอง เหมือนเดิมนั่นเอง เพิ่มเติมคือวันนี้นักเรียนจะได้เรียนหัวข้อใหม่กับครูณเด่นครับ ก็คือเรื่องการลบจำนวนสองจำนวนครับ ที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเอง โอเคนะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนอยากรู้แล้วว่าการลบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ นักเรียนเปิดหนังสืออักษรนะครับ หนังสือเรียนของอักษรคณิตศาสตร์ป สอง เล่มหนึ่งนะครับ ไปที่หน้าหกสิบสองเลยครับผมเปิดหรือยังนะ โอ้ยนี่พร้อมมากนะครับ คนไหนยังไม่เปิดหยิบออกมาครับนักเรียนแล้วก็เปิดเตรียมดินสอให้เรียบร้อยยางลบให้เรียบร้อยนะครับ มาดู วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการลบนะครับ มาดูนะ เช่น ครูณเด่นบอกว่า ครูณเด่นมีอยู่ห้าแล้วลบสัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะครับ เป็นการขีดแบบนี้ครับนักเรียน ลบ สมมุติห้าลบสามครับ เอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะดังนั้นเรามีอยู่ห้าครับ เดิมมีอยู่ห้า นักเรียนยกนิ้วขึ้นมาครับ มีอยู่ห้า นี่ห้านะบางคนบอกไม่เห็นห้าเลยครับ <laughs> ห้านะ อืม ต้องห้านะนักเรียนนะ แล้วลบสาม ลบสามคือนับลดครับ ดังนั้นนักเรียนหักออกไปเท่าไหร่ หักออกไปสาม นับครับ หนึ่ง สอง และสาม เหลือเท่าไหร่ วันนิ้วครูงองอลงมาเนอะ ไม่เป็นไรนะ ดังนั้นเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือนิ้ว เออ สองนิ้ว ดังนั้นก็แสดงว่าห้าลบสามเหลือเท่าไหร่ เหลือสองครับซึ่งเป็นการนับลดหรือว่าการหักออกนั่นเอง โอเคไหมครับ มาดูครับ แบบแรกเลยก็คือเป็นการลบตามแนวตั้งครับ เอาแบบไม่มีการกระจายก่อน ไม่ต้องกระจายนะ นักเรียนลองมาดูครับ เขาบอกว่าผมเนี่ยมีส้มอยู่ สามร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมนะ ขายไปแล้ว สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ผมเหลือส้มกี่กิโลกรัมครับ อ้าว เขาไม่รู้นักเรียนทำไงครับ ช่วยเขาหาคำตอบได้ไหม ได้ นักเรียนเก่งแล้วนะ เออเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเดิมเลย เขามีส้มอยู่เท่าไหร่ครับ สามร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม มีอยู่เท่านี้นะ สามร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม เขาขายไป แสดงว่าถ้าขายไปเนี่ยจำนวนส้มของเขาจะต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงครับนักเรียน ก็ต้องเหลือน้อยลงถูกไหมเอ่ย เขาขายออกไปอ่ะ แสดงว่าจาก สามร้อยเก้าสิบสอง ขายออกไปเท่าไหร่ครับ ขายไปแล้ว สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม เขาถามว่าผมจะเหลือส้มเท่าไหร่ ดังนั้นนักเรียนมาดูครับถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ขายไปก็คือเป็นการหักออกหรือว่าลบออกนั่นเอง ก็จะเขียนได้ว่าเดิมมีอยู่ สามร้อยเก้าสิบสอง ครับ ลบก็คือเป็นขีดแบบนี้นะครับนักเรียนขีดเดียวนะ ลบเท่าไหร่ ขายไปแล้ว สี่สิบเอ็ด ก็คือลบออก สี่สิบเอ็ด จบครับ อย่าลืมประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็มีช่องว่างด้วย เขียนไปครับ ทีนี้ถ้าครูณเด่นขออธิบายเป็นแผนภาพได้ไหมเอ่ย ได้นะ มาดูครับ แผนภาพหมายความว่าจากเดิมเดิมเลยนะ ทั้งหมดเขามีส้มอยู่ สามร้อยเก้าสิบสอง หมายความว่าทั้งหมดแบบนี้ครับนักเรียน เนี่ยทั้งหมดตรงนี้นะ ทั้งหมดตรงนี้เลย เขามีส้มอยู่ สามร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัมครับ ทีนี้เขาบอกเขาขายไป แสดงว่าเขาขายไปแค่ไหนครับนักเรียน ขายไปแค่นี้ครับ นี่ มองเห็นไหมเนี่ย ชึบเขาขายไปแค่นี้ครับแสดงว่าตรงนี้คือสิ่งที่เขาขายไป เวลาเขาขายไปแสดงว่ามันต้องเออไปอยู่กับคนซื้อแล้วแสดงว่าส้มไม่ได้อยู่ในกองที่นับรวมเป็นกิโลแล้วถูกไหมถูกนักเรียนก็หักออกครับดังนั้นส่วนที่เหลือก็คือแค่สีกันครูเนี่ยใช้เป็นสีแดงแล้วกัน มันจะเหลือแค่ตรงนี้ครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือผล ที่ได้จากการนำสามร้อยเก้าสิบสองลบด้วยสี่สิบเอ็ดครับโอเคไหม ทีนี้ครูเอ็นขอสอนวิธีแรกครับว่าเป็นวิธีการลบแบบกระจายดังนั้นมาดูนิดนึงตัวแรกสามร้อยเก้าสิบสองนักเรียนจะกระจายเป็นยังไงนะสามอยู่ในหลักร้อยเป็นสามร้อยครับต่อไปเก้าอยู่ในหลักสิบเป็นเก้าสิบและสองอยู่ในหลักหน่วยเป็นสองจบจบแล้วครับกระจายมาแล้วนะ ลบนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลบให้เรียบร้อยต่อไปครับ สี่สิบเอ็ด สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าสี่สิบครับใส่ แต่นักเรียนจำได้ไหมครูเนตบอกว่าเวลานักเรียนวางเนี่ยวางให้หลักมันตรงกันหลักสิบก็ต้องตรงกับหลักสิบครับนักเรียนก็แค่ลบกันครับโดย สองลบกับหนึ่ง สองมีอยู่สองลบออกหนึ่งนักเรียนลบเองได้ไหมเอ่ยได้เนาะมีอยู่สองครับนักเรียนหักออกหนึ่งเหลือหนึ่งครับเหลือนิ้วเดียวนะ <laughs> นิ้วเรียนมีสองนะหักออกหนึ่งครับเหลือนิ้วเดียวก็คือเหลือหนึ่งนักเรียนก็ใส่หนึ่งครับ อ่าได้นะต่อไปลบนะครับย้ำนะลบนะหักออกนะ ตัวนี้ครับ มีอยู่เดิมมีอยู่เก้าสิบลบสี่สิบครับ ดูเลขเก้าก็ได้ครับเก้ามีอยู่เก้าลบออกเท่าไหร่ลบออกสี่เหลือเท่าไหร่เหลือห้าหรือนักเรียนจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับ นักเรียนจะนับเพิ่มจากอะไรจากสี่สิบไปให้ครบเก้าสิบก็ได้สี่สิบแล้วต่อไปเป็นเท่าไหร่นะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบและเก้าสิบเหลืออะไรเหลือห้าโอเคไหมเออมันขาดอีกห้าสิบถึงจะครบเก้าสิบดังนั้นจับลบกันแล้วนักเรียนก็จะได้ห้าสิบครับโอเคนะและตัวสุดท้ายหลักร้อยครับ สามร้อยไม่มีตัวลบครับนักเรียนตรงนี้ไม่มีนักเรียนไม่ต้องลบนักเรียนทำการดึงมันลงมาจ้า ดังนั้นจะได้มาแล้วครับเหลืออะไรสามร้อยบวกกับห้าสิบแล้วก็บวกกับหนึ่งอันนี้คือผลลบที่ได้มานะครับนักเรียนก็จับบวกกันสามร้อยบวกห้าสิบบวกกับหนึ่งเป็นสามร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเอง นี่เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับนักเรียนเป็นการหาผลลบโดยใช้วิธีอะไร การกระจายนั่นเองครับ ขอวิธีที่สองบ้าง ถ้าวิธีที่สองชื่อว่าอะไรครับการหาผลลบโดยใช้ตารางหลัก เฮ้ยถ้านักเรียนจำได้การบวกเราก็มีครับตารางหลักถูกไม่ถูกดังนั้นคล้ายๆกันแต่อันนี้เป็นลบนะครับย้ำแล้วมาดูครับ วิธีคิดเลยหนึ่ หนึ่ง ลบจำนวนในหลักหน่วยอ่าถ้านักเรียนจำได้การบวกครูเด่นก็บอกว่าให้บวกจำนวนในหลักไหนก่อนหลักหน่วยก่อนเวลาเป็นการลบก็ต้องลบในหลักหน่วยก่อนเหมือนเหมือนกันโอเคไหมครับ ได้นะสองพอนักเรียนลบในหลักหน่วยเสร็จปุ๊บ สองหน่วยลบออกหนึ่งหน่วยเหลือหนึ่งหน่วยโอเคไหมอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของเขานะทีนี้ นักเรียนก็นำไปใส่ค่าในหลักให้ถูกต้อง สามอยู่ในหลักร้อยครับก็ไปใส่ในหลักร้อย เก้าอยู่ในหลักสิบใส่หลักสิบครับสองอยู่ในหลักหน่วยใส่หลักหน่วย แล้วก็สี่อยู่หลักสิบใส่หลักสิบครับ หนึ่งอยู่หลักหน่วยใส่หลักหน่วยครับ ดังนั้นนักเรียนได้มาแล้วทีนี้ ใส่เครื่องหมายให้ถูกต้องนักเรียนครับข้อนี้เป็นการลบนะครับเป็นการลบแล้วนักเรียนต้องใส่ลบ โดยเมื่อกี้ครูเรียนบอกไปแล้วว่าต้องเริ่มลบจากหลักไหนก่อนหลักหน่วยก่อนแล้วนักเรียนจับหลักหน่วยมาลบกันครับ สองลบออกหนึ่งมีอยู่สองลบออกไปหนึ่งเหลือหนึ่งครับ เหลือหนึ่งได้แล้วนะ ต่อไปครับ หลักสิบมีอยู่เก้าหักออกสี่ครับนักเรียนยกมาเก้าอันนี้ครูเรียนยกเก้าเลยนะหักออกสี่หนึ่ง สอง สาม สี่คือฝั่งนี้หายไปหมดเลยเหลืออะไรเหลือห้าครับ ดังนั้นลบกันแล้วเหลือห้าครับอันนี้ได้แล้วนะต่อไปหลักร้อยครับสามไม่มีตัวลบนักเรียนแค่ทำไง ดึงลงมาโอเคนะดึงลงมาแต่ แต่ตรงนี้เอาไปทีละขั้นไปทีละขั้นสองครับ อืมมาดูเมื่อกี้ครูเรียนลบให้ไปแล้วนะ ชึบตรงนี้ โอเคนะต่อไปนักเรียนมาดูหลักสิบซึ่งเมื่อกี้ครูเด่นบอกไปแล้วนักเรียนก็จับเก้าลบกับสี่เหลือห้าต่อไปก็ต้องลบในหลักไหนครับนักเรียนหลักร้อยซึ่งเมื่อกี้ครูเด่นย้ำไปแล้วว่าสามในหลักร้อยเนี่ยมันมีตัวลบไหมครับ ไม่มีถ้าไม่มีทำไงนักเรียนดึงมาได้เลยแบบนี้ครับดึงสามลงมาได้ โอเคไหมครับดังนั้นจบแล้วนะนักเรียนจะได้ว่าอะไรครับสามร้อยเก้าสิบสองลบสี่สิบเอ็ดเหลือผลลัพธ์เท่ากับสามร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองครับโอเค แล้วนักเรียนเขียนสรุปให้ครูณเด่นนิดนึงครับตรงนี้ครับว่า ดังนั้นสามร้อยเก้าสิบสองลบสี่สิบเอ็ดจะเหลือผลลัพธ์เท่ากับสามร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่ง อันเนี้ยครูณเด่นขอไปตรวจสอบคำตอบกับวิธีแรกได้ไหมไปดูครับว่าวิธีแรกของนักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่นะ เฮ้ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดเท่ากันไหมเท่ากันครับดังนั้นเห็นไหมครับว่านักเรียนสามารถใช้วิธีไหนก็ได้คำตอบเป็นไงกันเท่าเท่ากันครับ ดูวิธีที่สาม วิธีที่สามครับนักเรียน วิธีที่สามเป็นการหาผลลบโดยวิธีลัดเอาแล้ว ดังนั้นมาดูครับเมื่อกี้เราทราบว่าเท่าไหร่นะ สามร้อยเก้าสิบสองลบสี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องว่าง ทีนี้ถ้าเป็นวิธีลัดนักเรียนจำเรื่องการบวกได้ไหมครับนักเรียนก็วางหลักให้ตรงกันก็คือสามร้อยเก้าสิบสองกับสี่สิบเอ็ด วางหลักให้ตรงกันหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยวางตรงกับสองครับหลักหน่วย เก้าอยู่ในหลักสิบวางตรงกับสี่ครับ สามอยู่ในหลักร้อยก็มีตัวเดียวจบทีนี้ถ้าเป็นการบวกตรงนี้นักเรียนก็บวกครับแต่ข้อนี้เป็นการลบนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายลบให้เรียบร้อย ลบเหมือนเดิมแต่ห้ามลืมครูณเด่นย้ำแล้วย้ำอีกว่านักเรียนต้องลบจากหลักไหนก่อนหลักหน่วยเก่งมากๆโอ้โห นี่ข้างหลังตอบเสียงดังฟังชัดดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนต้องจับหลักหน่วยลบกันก่อน สองลบหนึ่งเมื่อกี้ลบให้ดูแล้วเหลือหนึ่งครับ ต่อไปหลักหน่วยลบเสร็จปุ๊บไปหลักสิบครับ ดังนั้นหลักสิบคือเก้าลบสี่ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเหลือห้าใส่ครับสามครับมีตัวลบไหมเนี่ยไม่มีให้นักเรียนดึงสามลงมาได้เลยดังนั้นจะได้ว่าสามร้อยเก้าสิบสองลบสี่สิบเอ็ดได้ผลลัพธ์เท่ากับสามร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองวันนี้นักเรียนเรียนเนื้อหาเรื่องอะไรครับการลบนั่นเองขอทบทวนให้นิดนึงเราเรียนเรื่องการลบไปกี่วิธีนะวันนี้วิธีนะหนึ่ง สองหรือเออสามวิธีครับนักเรียนวิธีแรกเป็นวิธีกระจายวิธีที่สองเป็นแบบอะไรนะเออวิธีเขียนตามหลักถูกไหมถูกเออนำตัวเลขไปใส่ในหลักให้ถูกต้องและวิธีที่สามครับ เป็นวิธีลัดนั่นเองซึ่งมันจะคล้ายๆกับเรื่องการบวกนะครับถ้าเป็นการบวกนักเรียนต้องบวกเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าเป็นการลบนักเรียนต้องหักออกนั่นเองโอเคเนาะ